สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แจ้งเตือนสีเหลือง เตรียมเก็บสิ่งของขึ้นที่สูงด่วน เตือนด่วน พื้นที่ลุ่มลำตะคอง เตรียมเก็บสิ่งของขึ้นที่สูง 18 ตุลาคม 64 เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกา โครงการชลประทานนครราชสีมาแจ้งเตือน สถานการณ์ในพื้นที่ลุ่มน้ำลำตะคอง อยู่ในภาวะเสี่ยง มีแนวโน้มที่สถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้น เตรียมเก็บสิ่งของขึ้นที่สูง ระดับการแจ้งเตือน สีเหลือง ประกาศกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดนครราชสีมาเรื่อง แจ้งเตือนพื้นที่ลุ่มต่ำลำตะคอง ด้วยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดนครราชสีมา ได้รับแจ้งจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองว่า อิทธิพลจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในช่วงระหว่างวันที่ 16-17 ตุลาคม 64 ทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณท้ายเขื่อนลำตะคอง ลุ่มน้ำลำตะคอง และระดับน้ำต่างๆ มีแนวโน้มสูงขึ้น แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งริมน้ำที่อาจได้รับผลกระทบ ให้ทราบถึงสถานการณ์น้ำอยู่ในภาวะเสี่ยงอันตราย มีแนวโน้มสถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้น ให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ และปฏิบัติตามคำแนะนำเตรียมเก็บสิ่งของขึ้นที่สูง ระดับการแจ้งเตือนสีเหลือง โดยให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด และให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์จุดเสี่ยงต่างๆ ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ตลอด 24 ชั่วโมง ในเขตพื้นที่ปกครองต่างๆ ดังนี้ 1. อำเภอสีคิ้ว ได้แก่ ตำบลลาดบัวขาว ตำบลมิตรภาพ ตำบลสีคิ้ว ตำบลกุดน้อย 2. อำเภอสูงเนิน ได้แก่ ตำบลมะเกลือใหม่ ตำบลมะเกลือเก่า ตำบลโคราช ตำบลกุดจิก ตำบลนากลาง ตำบลเสมา ตำบลนุ่งขี้เหล็ก ตำบลโนนข่า ตำบลโค้งยาง 3. อำเภอขามทะเลสอได้แก่ ตำบลขามทะเลสอ ตำบลโป่งแดง 4. อำเภอเมืองนครราชสีมาได้แก่ เทศบาลตำบลโคกกวด ตำบลบ้านใหม่ เทศบาลนครราชสีมา เทศบาลตำบลหัวทะเล ตำบลมะเริง ตำบลพะเนา ตำบลสีมุม ตำบลพลกลัง ตำบลพุทรา ตำบลปรุใหญ่ ตำบลหนองกระทุ่ม ตำบลหมื่นไวย ตำบลจอหอ ตำบลตลาด ตำบลบ้านโพ 5. อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ